อ่ะ คราวนี้จะให้ดูตัวนี้นะครับมาดูทีละตัวเนาะตัวนี้เป็นของเมืองไทยนะครับสมาร์ทตัวนี้คุณรอนานหน่อยนะครับครบสัญญา99ปีแต่ชำระเบี้ยแค่20ปี แต่สิ่งที่ผมจะให้มองว่าหนึ่งเลยนะครับ ผมชำระเบี้ยเท่ากันกับตัว protection นะครับคือ 24,000 เท่ากันเลยเพราะว่าชำระเบี้ย20ปีเท่ากันผมก็เลยให้เป็น 24,000 เท่ากันเลยแต่ความคุ้มครองที่ได้คือ 948,000 นะครับผมไม่ได้อ่านตัวอะไรเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเฮ้ยเราจ่ายเบี้ยเท่ากันแต่วันนี้เราแค่เปลี่ยน product ความคุ้มครองสูงกว่าครับ โอเคปะความคุ้มครองสูงกว่านะ เราก็จ่ายไปเรื่อยครบ20ปีแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือว่าครบสัญญาครับของตัว protection นั้นเรามองเฮ้ย90ปีอย่างเผื่อดูถึง90ปีนะครับแต่ใครที่มองเฮ้ยเราคุ้มครองนานไปเลยดีกว่าซื้อแบบ99ปีเอาความคุ้มครองเยอะๆแนะนำเป็นเมืองไทยนะครับ99ตัว Smart Protection 99/20 นะครับผลตอบแทน อาจจะคุ้มครองเยอะกว่านะครับครบสัญญาจะนานกว่าแต่ผมไม่ดูตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่วางแผนว่าเฮ้ยแล้วค่าสมมติว่าวันนี้เราจำเป็นต้องใช้และลูกไม่เลี้ยงเราจะเอาเงินมาใช้เองครับ ตรงนี้นะฮะ เบี้ยที่คุณจ่ายมาทั้งหมดนะครับรวมแล้วก็คือ 480,000 ใช่หรือไม่ นะครับนะให้ดู 480,000 ตรงนี้ไว้นะครับคราวนี้มาดูในส่วนของมูลค่าเวนคืนครับตอนปีแรกๆครับเองครับน้อยๆหน่อยน้อยๆหน่อยนะครับ 7,000 8,000 คราวนี้มาดูปีที่20นะครับในผมอยากให้ดูที่ปีที่19กับ20นะครับในส่วนของตัวเงินอันนี้เป็น 400,000 เนาะมันเพิ่มมาเท่าไหร่ครับ 30,000 แล้วจากตัวเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยก็คือ 29,000 นะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยประมาณนะผมไม่มองตัวหลังแล้วกันเนาะ2ปีที่17นะครับปีที่8เพิ่มมา 29,000 ปีที่19เพิ่มมาเท่าไหร่ครับ 30,000 ปีที่19มาถึงแล้วปีที่20เพิ่มมาก็คือ 20,000 เดี๋ยวนะครับ 30,000 เป็น 30,000 นะครับ 30,000 เนี่ยนะ 31,000 นะครับเพราะฉะนั้นคุณลองดูคิดดูว่าปีที่21จะเพิ่มมาอะไรครับอย่างน้อยน้อยมันก็ 30,000 แน่ๆแหละถูกไหมเพราะอัตรามันเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ 30,000 30,000 แสดงว่า เรารอแค่มา3ปีเราก็จะได้ส่วนต่างมากกว่า 30,000 นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมตัวนี้คุ้มครองเยอะกว่านะครับคนอายุ40แล้วไปครับจุดคุ้มทุนหรือจุดที่คุณสามารถที่เอามาใช้ได้โดยที่คุณถ้าเทียบกับสัญญาหลักที่คุณจ่ายไปแล้วไม่ขาดทุนก็คือปีที่21 20ปีที่22 23 23 24ด้วยซ้ำนะครับรอแค่4ปีเองเห็นไหม อันนี้สำหรับคนที่อายุ40นะครับตัวนี้เป็นตัวคนอายุ40เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อแบบนี้วางแผนยาวๆเพราะไง90ปีเราจะถึงบ้างนะครับแต่เผื่อบางทีเราอยากจะหยุดในเวลาที่แบบเราต้องการใช้เงินนะครับหยุดปี25คนนี้คือผมว่าส่วนต่างมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับซึ่งไอตัวใบเสนอราคาเมืองไทยมันไม่ได้ใส่ยาวมาเหมือนกับของแม็กซ่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราคาดการณ์ไว้อะมันน่าจะเพิ่มทีละ 30,000 ไหมทีละ 20,000 30,000 ยังไงปีที่5เนี่ยคุณก็แบบว่าครับมีจุดคุ้มทุนเกิดขึ้นแล้ว นะครับ โอเคไหมนี่คืออีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแผนใหม่ที่มันน่าสนใจมันจะคุ้มครองยาวหน่อยนะครับแต่มันมีส่วนลดนะครับทำให้คุณได้ทุนประกันที่สูงกว่า รอยาวกว่านะครับแต่ผมว่ารอยาว90ปีเราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงไหมนะครับเอาแบบที่ว่าเฮ้ยลูกได้ความคุ้มครองสูงแล้วถ้าสมมุติเราจะหยุดและหยุดได้เร็วอันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ โอเคขออนุญาตแชร์กลับไปในส่วนของตัวนั้นต่อนะครับตัวสไลด์เราต่อเนาะ โอเคนะครับปึ๊บ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่า มันแชร์ไปตัวไหน หน้าจอขึ้นตัวเดิมยัง ปึ๊บโอเคนะครับเพราะฉะนั้นสรุป นะก็ตอบโจทย์กันไปนะครับใครที่แบบเฮ้ย ให้ความคุ้มครองลูกเยอะๆนะครับแล้วก็ เราหยุดได้นะครับพยายามไวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับถ้าเราหยุดแล้วเขาหยุดได้เลือกหยุดได้นะครับแล้วเงินก็ส่วนต่างก็น่าจะเหลือเยอะกว่าก็แนะนำเป็นเมืองไทยนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะแต่ถ้าใครบอกเฮ้ยไม่เอาฉันอยู่นานนะครับฉันก็จะแบบเฮ้ยฉันจะหยุดก็ให้มันได้คืนแล้วก็อย่างน้อยความคุ้มครองสูงแล้วก็ฉันได้เงินก้อนหนึ่งมาคืนด้วยก็แนะนำเป็นอาคานีนะครับตัวทรัพย์มั่นคงพิเศษ2489นะครับ คราวนี้ในส่วนของตัว50หายไปไหนนะครับอันนี้ข้ามมา60เลยนะครับขออนุญาตข้าม50มาเป็น60เลยแล้วกันเนาะ60นะครับแน่นอนว่า60เนี่ยคุณสามารถเลือกทำได้นะครับเลือกทำได้เยอะเลยนะฮะหนึ่งเลยเป็น Simple Senior ก็ได้นะครับอาคานีเนาะเพราะว่าถ้าเป็นตัวนั้นน่ะตัวที่เป็นตัวของ ทรัพย์มั่นคงเนี่ยเบี้ยมันจะสูงนะครับแล้วก็ทำไม่ได้นะครับสูงมากอาจจะไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกเป็น เราอาคเนนะฮะ60ขึ้นเราเลือกเป็น Simple Senior นะครับ Simple Senior ก็คือเป็น2ที่บอกว่าคุ้มครองนะครับ2ปีแรกเนี่ยไม่คุ้มครองตามทุนนะฮะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ เริ่มต้นนะครับ90คุ้มครอง90นะครับชำระเบี้ย15ปีคุ้มครองถึง 200,000 บวกนะฮะ กรณีที่เกิน2ปีนะครับหลังปีที่2ขึ้นไป2ปี1วันนะครับครบสิ้นปีที่2แล้วก็1วันเนี่ยจะคุ้มครอง 200,000 นะครับครบสัญญารับรวมประมาณ 400,000 นะครับเบี้ย 20,000 นะ 21,000 นะครับแต่อย่าลืมว่าไอ้20,000เนี้ย มันมีระยะเวลานะครับโอเคปะ มีระยะเวลานะครับถ้าคุณไปก่อน2ปีเนี่ยได้แค่เบี้ยที่คุณจ่ายมาคืนนะครับ ถัดมา Happy Protection นะครับถ้าเฮ้ยเราสุขภาพดีนะครับโอเค เราสุขภาพโอเคเรายังไงเราก็60 ปียังไม่ถึงขั้นตรวจนะครับถ้าทุนคุณไม่เกิน2 ล้านนะครับก็สามารถซื้อได้ครับก็แถลงไปตามจริงนั่นแหละเนาะก็คุ้มครอง90 ปีชำระเบี้ย20 ปีนะครับตัวนี้ถ้า60 ปีคุ้มครองประมาณ 413,000 ในวงเงินที่เราจ่ายเหมือนกันกับตอนอายุ40นะครับก็คือ 24,000 โอเคไหมฮะ ประมาณนั้นนะครับเพราะความคุ้มครองก็จะสูงแต่แรกนะครับตัวนี้ก็ต้องรอ2 ปีเช่นเดียวกันกับตัว BLA นะครับ Senior ของกรุงเทพนะครับก็คุ้มครอง90 ปีตัวนี้ชำระเบี้ย90 ปีเหมือนกันนะครับโอเคปะคุ้มครอง90 ปีชำระเบี้ย90 ปีนะฮะ แต่ตัวนี้เราเลือกทุน 300,000 ดังนั้นบอกว่าถ้าคนอายุเยอะนะครับเราซื้อกรุงเทพเราสามารถซื้อทุนคุ้มครองตอนแรกได้ 300,000 แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ มันก็เงื่อนไขเดียวกันนะครับ เราบอกว่า ต้องรอ2 ปีครับถ้าเสียชีวิตปกติหรือไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับกรณีอุบัติเหตุนะครับรับ2 เท่า ของทุน นะฮะแต่แน่นอนระยะเบี้ยที่สิ่งที่มันต่างกันคือระยะเวลาในการชำระเบี้ยนะครับถ้าเราเลือก Simple Senior 15 ปีจบครับ 20,000 เนี่ย15 ปีจบ นะครับ 20,000 เนี่ย15 ปีจบแต่ทุนอาจจะได้ 200,000 เนาะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเพราะจะดูว่ามูลค่าเวรคืนอะไรสูงกว่านะแต่เป็นกรุงเทพเนี่ยนะครับ15 ปีไม่จบครับจ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับจ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วอาจจะติดลบนะครับ เห็นปะแต่ว่ากรุงเทพเขาบอกงี้ครับว่า ถ้ากรณีเสียชีวิตครับเขาไม่ได้คืนเบี้ยเปล่าๆนะถ้าเสียชีวิตก่อน 1-2 ปีเขาบอกว่าเฮ้ยว่าคุณเสียชีวิต 1-2 ปีนะครับเงินคุณฝากไว้เท่าไหร่เอาคืนไปบวกด้วย 5% ของเบี้ยที่คุณจ่ายมา สมมุติว่า2จ่ายปีละ 20,000 นะครับก็ 5% คูณ 20,000 จ่าย2ครั้งเนาะสมมติจ่าย2ปีแล้วนะครับแต่ยังไม่ข้ามปีที่2เต็มๆนะครับ ก็แสดงว่าจ่าย 40,000 5% ของ 40,000 เป็นเท่าไหร่ครับ 2,000 ก็แสดงคุณจะได้ไปคืนไป 20,000 42,000 ที่คุณจะได้คืนไปนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็ต่างกันผมว่าถ้าคุณสุขภาพดีนะครับไม่มีปัญหาโรคอะไรเลยผมแนะนำเป็น Happy Protection นะครับเพราะหนึ่งมันไม่ได้ตรวจสุขภาพอยู่นะฮะอายุ60 ปีนะครับแต่ถ้าเป็น Simple ก็ไม่ Simple หรือตัว Senior ทั้งหลายก็จะไม่ตรวจสุขภาพนะครับแต่ต้องแถลงเหมือนเดิมนะ ลืมนะครับ เห็นไหมแต่ก็คือ 1-2 ปีนะครับจะคุ้มครองแค่เบี้ย พอผ่าน2ปีไปจะคุ้มครองทุนนะครับ